บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ทรงยกกาลเวลา ขึ้นมาตรัสสั่งสอน เป็นธรรมิกถา คือถ้อยคำที่ เป็นข้อธรรมะ หรือเรียกสามัญว่าเป็นสุภาษิตเตือนใจ อย่างเช่นว่า ตรัสสอนภิกษุให้พิจารณาเนืองๆว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้ เรากำลังทำอะไรอยู่ และได้ตรัสสอน ไว้อีกว่า ความเพียร ควรเร่งรีบทำ ในวันนี้ทีเดียว ใครเล่า จะรู้ว่าความตาย จะมาต่อวันพรุ่งนี้ และได้ตรัสสอน ถึงสภาพของกาลเวลาไว้ว่า กาลเวลา ย่อมกิน สรรพสัตว์ พร้อมทั้ง ตัวเอง ทั้งนี้เพื่อให้ทุกคน ได้มีสติพิจารณา ถึงกาลเวลา เพื่อที่จะได้ เกิดปัญญารู้จักว่า จะใช้กาลเวลา อย่างไร ดังที่ตรัสสอน ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่ ก็เพื่อพิจารณาเข้ามาดูว่า เราควรจะ ใช้กาลเวลา ที่มาถึงเฉพาะหน้า ประกอบกระทำอะไร และคำว่าอะไรนี้ ทุกคนเมื่อพิจารณาดูแล้ว ก็ย่อมจะเห็นว่า ทุกคน ต่างต้อง มีกิจที่พึงทำ อยู่ด้วยกันทั้งนั้น เช่นเมื่ออยู่ในวัยเรียน ก็คือตั้งใจเราเรียนศึกษา เมื่อพ้นวัยเรียนถึงวัยทำการงาน ก็ประกอบการงาน เป็นอาชีพ และการงานที่พึงทำอย่างอื่น และ โดยเฉพาะภิกษุนั้น ก็ตรัสสอน ให้ ปฏิบัติ ในไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา ตราบเท่าบรรลุถึงนิพพาน หรือวิมุตติความหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง เมื่อยังไม่บรรลุถึง วิมุตตินิพพาน ก็ต้องปฏิบัติ ในไตรสิกขา เรื่อยไป จะหยุดว่าเพียงพอแล้วไม่ได้ แม้ผู้ปฏิบัติธรรมทั่วไปก็เช่นเดียวกัน คือเป็นฝ่ายฆราวาส ก็มีหน้าที่ ปฏิบัติธรรม อันอาจรวมเข้าได้ในไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาเช่นเดียวกัน จนกว่าจะสิ้นกิเลส จึงจะเสร็จกิจ แห่งการปฏิบัติในไตรสิกขา เมื่อยังไม่สิ้นกิเลส ก็ต้องปฏิบัติธรรม คือไตรสิกขานี้เรื่อยไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น กิจที่พึงทำ เพื่อดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ คือในปัจจุบัน และในโลกหน้าคือในภายหน้า ก็เป็นกิจที่พึงทำอยู่ทุกวัน การปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์ ก็พึงปฏิบัติ พึงกระทำอยู่ทุกวันเช่นเดียวกัน เป็นกิจที่พึงทำ เพราะฉะนั้น จึงพึงประกอบกระทำกิจเหล่านี้ ให้งอกงามขึ้นทุกวันทุกวัน โดยไม่ให้กาลเวลา ล่วงไปปราศจากประโยชน์ และได้ทรง กำชับ อย่าง หนักแน่นไว้อีกว่า ควรจะทำความเพียร ปฏิบัติกิจที่พึงทำดังกล่าวนั้นตั้งแต่ในวันนี้ ไม่ควรจะผัดเพี้ยนว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ก็ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมาต่อวันพรุ่งนี้ และ ยังได้ตรัสเตือนไว้ถึงชีวิตอีกว่าการที่ปล่อยให้กาลเวลาล่วงไปปราศจากเปล่าปราศจากประโยชน์ อะไร ย่อมทำให้ชีวิตนี้ แม้ที่ดำรงอยู่เป็นชีวิตเปล่า และถ้าซ้ำร้ายใช้ชีวิตนี้ ประกอบกระทำการที่ชั่วผิดต่างๆ เป็นบาปอกุศลทุจริตทางกายทางวาจาทางใจ ก็ทำให้ชีวิตนี้เป็นทุจชีวิตคือชีวิตชั่ว แต่ถ้า ใช้ชีวิตนี้ ประกอบคุณงามความดีต่างๆ ประกอบกิจที่พึงทำต่างๆ ตามหน้าที่ที่พึงกระทำของตน ให้บรรลุถึงความสำเร็จ ตามที่สามารถจะพึงบรรลุได้ ก็ชื่อว่า ทำชีวิตนี้ให้เป็นสุขชีวิตคือชีวิตที่ดี การที่ ใครจะมีชีวิตเปล่า หรือว่ามีชีวิตชั่ว หรือว่ามีชีวิตดี ก็ย่อมเกี่ยวเนื่องกับกาลเวลา และการงานที่ ไม่กระทำหรือกระทำ ในกาลเวลานั้นๆ และก็เป็นธรรมดาที่ กาลเวลานั้นๆ ไม่ใช่ล่วงไปเปล่า ย่อมทำให้ชีวิตนี้ ของทุกๆคน ล่วงไปด้วย แต่เมื่อยังมีสังติคือความสืบต่อของชีวิต ชีวิตก็ดำเนินต่อไป ตามกาลเวลา แต่ในที่สุดเมื่อถึงกาลเวลา กายนี้ก็ต้องแตกสลายชีวิตนี้ก็ดับ เพราะฉะนั้น จึงเรียก ความดับของชีวิต ดังกล่าว ว่ากาลกิริยา ที่แปลว่าทำกาละคือการเวลา อันหมายความว่า เป็นการเวลาที่สิ้นสุด ของชีวิตในโลกนี้ เพราะฉะนั้น ทุกคน เมื่อนึกถึงพุทธภาษิตที่ตรัสเกี่ยวกับการเวลาดังกล่าวมานี้ มาถูกกาลเวลา กินชีวิตอยู่ทุกวันที่ล่วงไป ในกาลเวลานั้น ก็ล่วงไปเองด้วย จึงเรียกว่ากินตัวเองด้วย พร้อมกับ กินสัตว์ทั้งหลาย คือทำชีวิตของสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดมาในโลกนี้ให้ล่วงไป เพราะฉะนั้น ทุกคนยังสมควรที่จะน้อมระลึก ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ดังที่กล่าวมา และปฏิบัติ ใช้กาลเวลาที่ล่วงไปนี้ไม่ให้เปล่าประโยชน์ไม่ให้เป็นชีวิตเปล่า และไม่ใช้ชีวิตประกอบ บาปอกุศลทุจริตต่างๆอันทำให้เป็นชีวิตชั่ว แต่ใช้กาลเวลา ประกอบ กิจที่พึงทำ ตามหน้าที่ของตน และกิจที่พึงทำคือกุศลสุจริตต่างๆ บุญต่างๆ ตลอดถึงการปฏิบัติธรรม และเพื่อ ให้เห็นความสำคัญ ของการใช้ชีวิตที่เป็นชีวิตดีดังนี้ จึงได้ตรัสเอาไว้อีกว่า บุคคลที่ทุศีล มีจิตไม่ตั้งมั่น ในกุศลธรรมทั้งหลาย ถึงจะดำรงชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี แต่ความดำรงชีวิตอยู่ของผู้มีศีล มีจิตเพ่งพินิจ ตั้งมั่นในกุศลธรรมทั้งหลาย เป็นอยู่เพียงวันเดียวก็ประเสริฐกว่า ดังนี้ เพราะฉะนั้น จึงเป็นอันว่า เมื่อทุกคน ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อันเกี่ยวกับกาลเวลาดังที่กล่าวมา และตั้งใจ ที่จะใช้กาลเวลา วันหนึ่งวันหนึ่ง ประกอบกิจที่เป็นประโยชน์ ปฏิบัติธรรม ตั้งอยู่ในศีล และมีจิต เพ่งพินิจ ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลาย หรือกล่าวโดยสรุปว่า เจริญศีลจุดสมาธิปัญญาอยู่ทุกวันทุกวัน ถึงจะต้องสิ้นไปในวันนั้น ก็ไม่ต้องเสียใจ และภูมิใจว่า เราได้ใช้กาลเวลา ให้เป็นประโยชน์ ประกอบกระทำ กิจที่พึงทำต่างๆ ปฏิบัติธรรม เจริญศีลสมาธิปัญญาต่างๆ ถ้าหากว่า ถึงจะมีอายุยืนนาน ตั้ง100 ปี จะใช้ชีวิตให้เป็นโมฆะชีวิตคือชีวิตเปล่า ให้เป็นทุกชีวิตตาชีวิตชั่ว ก็ไม่ประเสริฐอะไร เพราะเมื่อเป็นชีวิตเปล่า อายุยืนไม่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร แต่ยิ่งซ้ำร้าย ใช้ชีวิตชั่วร้าย ยิ่งมีชีวิตยืนนาน ก็เป็นโอกาสให้ยิ่งประกอบความชั่วร้ายมากขึ้น สร้างบาปอกุศลธรรมมากขึ้น สร้างความเดือดร้อนให้มันเกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่นยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อเราทำความดี ในวันหนึ่งวันหนึ่ง ปฏิบัติ เจริญศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาในวันหนึ่งวันหนึ่งอยู่ทุกวัน จะตายวันไหนก็ ดีทั้งนั้น ประเสริฐทั้งนั้น ประเสริฐกว่าคนที่มีอายุยืนตั้งร้อยแต่ว่าไม่ทำอะไรให้เป็นประโยชน์ หรือซ้ำร้ายกับใช้ชีวิต จะทำความชั่วร้ายดังกล่าว เพราะฉะนั้น จึงสมควรที่ทุกๆคน จะมีความตั้งใจ ที่จะรับฟังและปฏิบัติตามพระพุทธภาษิตที่ตรัสสอนนี้ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็จะทำให้ ทุกคน เป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ไม่ประมาทในชีวิตเป็นต้น และใช้ชีวิตทุกวันทุกวัน ประกอบกิจที่เป็นประโยชน์กิจที่เป็นหน้าที่ที่พึงทำ ปฏิบัติธรรมให้เจริญศีลสมาธิปัญญา แล้วก็ทำความสำนึกว่า เมื่อเราปฏิบัติอยู่ดังนี้ เราก็จะมีความอุ่นใจ มีความสบายใจ มีความสว่างใจ อยู่ทุกวันทุกวัน จะตายวันไหนก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่า ในปัจจุบันเรามีคติคือการไปที่ดี เป็นสุคติ ดังนี้ ต่อไปก็ยังมีสุคติคือคติที่ดี การไปที่ดีการถึงที่ดี ไม่ต้องสงสัย จะทำให้เป็นผู้ที่ไม่กลัวตาย จะทำให้เป็นผู้กล้าเป็นผู้ที่สามารถ ที่จะกระทำกิจที่พึงทำ ที่จะทำความดีที่จะปฏิบัติธรรม อยู่ทุกวันทุกเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นดังนี้ ก็ชื่อว่า เป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ วันนี้ก็เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ พรุ่งนี้ก็เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ เป็นผู้ที่มีความสว่างไป อยู่ทุกวันทุกวัน อันนี้เป็นพรสำคัญของชีวิต เพราะฉะนั้น จึงขออำนวยพรนี้แก่ท่านสาธุชนทุกท่าน ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมความสงบสืบต่อไป